เราเกิดมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเจริญขึ้นกว่าชาติที่แล้วถ้าพูดตามหลักเราตายมาหลายชาติแล้ว นะก่อนลงมาเกิดเนี่ยนะอันนี้บนเมฆผมชอบวาดรูปแล้วตัวคุณก่อนเกิดมาเนี่ยได้วาดโปรแกรมมาไว้ละนะ ว่าจะให้คุณเกิดมาในครอบครัวไหนอะไรเพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะสูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้นดีขึ้นนะเก่งขึ้น เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่ง เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่งอันนี้นะ ทดไว้ในใจก่อนนะว่าจริงๆมีตัวคุณอีกคนหนึ่งที่กำลังดูคุณอยู่ตอนนี้ มีทุกคนมีนะ มีตัวคุณอีกคนหนึ่งนะที่กำลังดูคุณอยู่อาจจะข้างบนอาจจะข้างในเขากำลังมองดูคุณอยู่ และเขานั่นแหละเป็นคนคีย์คำสั่ง สั่งให้เจอเหตุการณ์ ที่รุนแรงครั้งที่หนึ่ง นะเช่นโดนโกง โดนโกงอีกรอบ โดนโกงอีกรอบ โอ้โหทำไมมันโดนโกงแล้วโกงอีกวะ บางคนอกหักอีกรอบ โดนอกหักอีกรอบนะ บางคน ยากจนอีกรอบยากจนแล้วยากจนอีกทำอะไรก็ทำไม่ขึ้นนี่ทำอะไรก็เจออุปสรรคทำอะไรก็เจออุปสรรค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 ทำไมตัวตนเรามันส่งไอ้เรื่องแบบนี้มา ทุกคนรู้สึกโกรธไหม ว่าเอ้ย ส่งมาทำไมวะ ฉันเหนื่อยแล้วอะส่งเรื่องดีๆมาบ้างได้ไหมเนี่ยฮะ เขาจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ เขาจะหยุดส่ง ก็ต่อเมื่อ คุณเปลี่ยน อะไรอะ เปลี่ยนความคิดการกระทำและคำพูด เขาบอกว่าคุณควรจะออกจากตรงนี้ได้แล้ว เขาเลยส่งเหตุการณ์นี้มาให้คุณรู้สักทีอ่ะแกไม่รู้เหรอเอาส่งมาอีกเอ้าไอ้นี่มันโง่จังว่าส่งมาอีกเอ้ายังทำแบบเดิมอีกส่งมาอีกเขาต้องการให้เราทำแบบใหม่ได้แล้วจ้า อันนี้เหตุผลนะ เช่น เวลาทำงาน เราทำงานเนี่ย สมมติที่ทำงานเนี่ยให้เงินเดือน 20,000 แล้วเจอ เพื่อนที่ทำงานเนี่ย toxic เพื่อนที่ทำงานเนี่ย นินทา นะขัดขาบ้างเจ้านายไม่ดีบ้างเงินเดือน 20,000 แล้ว สิ่งที่เราไปก็คือไปทำงานก็คือไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากตื่นนอนเลย นะไม่อยากทำงานเลยที่ทำงานนี้มันแย่ไม่ดีเราทำยังไงอยากหางานใหม่ จริงไหม อ่ะที่ไหนให้เงินเดือนเยอะนะ 25,000 อ่ะ ว้าวย้ายเลย ทั้งที่จริงๆประเด็นก็คือ คุณมีความทุกข์เพราะคุณต้องลุกออกไปทำงาน เพราะคุณต้องไปเจอคนที่คุณไม่ชอบ แต่คุณตอนนี้ด้วยสังคมที่มันระบายคุณเนี่ย เอาเงินเป็นที่ตั้ง คุณก็เลยลืมไปละนะพอได้เงินเดือนเยอะหน่อย ลืมไปแล้ว ว่าจริงๆแล้วนะ ที่คุณไม่อยากไปทำงานอ่ะ มันเพราะไปเจอคนแบบนั้นเจอคนแบบนี้ไอ้ตัวคุณเนี่ย พอคุณไปทำงานที่ใหม่เงินเดือน 25,000 ก็ส่งเพื่อนร่วมงานแบบเดิมเจ้านายแบบเดิมนะทำให้คุณกลับไปรู้สึกไม่อยากตื่นไปทำงานแบบเดิม เพราะตัวตนของคุณที่มันอยู่ตรงนี้ มันบอกว่า ตื่นสักที เลิกสักทีนะเลิกคิดจะไปทำงานสักที เลิกออกแรงเหนื่อยๆสักที คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นอะไรแม่ค้าออนไลน์เจ้าของกิจการดิ้นรนเพื่อที่จะไม่กลับไปเป็นชีวิตแบบนั้นอีก ชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ก็คือคุณจะเริ่มเจริญขึ้น นะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ผมชอบวาดรูปแบบนี้ คุณจะเริ่มเจริญขึ้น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  แต่ถ้าคุณไม่เจริญคุณก็ติดอยู่อย่างเงี้ยกลมๆนะกลมๆย้อนกลับมาทำไมผมรู้ กว่าผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ผมเคยเป็นลูกน้องเขา ทำงานมาทุกอย่างแล้ว ทำงานกลางวันทำงานกลางคืน แล้วก็คิดว่าเอ๊ะไม่ใช่ละเปลี่ยนก้าวกระโดดแบบควอนตัมเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับ นะ ค่อยๆเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆกิจการใหญ่ๆเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยสุดท้ายพอมีเงินเอ้ามันก็ไม่ใช่อีก สุดท้ายเราต้องการอะไรวะ เราต้องมาหาคุณค่าภายใน เราต้องการเชื่อมต่อภายในตัวเองแค่นั้น การเชื่อมต่อภายในตัวเองคืออะไร คือการที่เรารับรู้ได้ ว่าตอนนี้ เรารู้สึกอะไร คนที่มาฟังผม ไอ้วันนี้พูดแล้วคุณอาจจะงงๆนะแต่วันที่คุณเริ่มรู้อะไรบางอย่างคุณกลับมาฟังแล้วคุณจะเข้าใจผมเข้าใจนะฟังทนฟังไว้ก่อนนะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มาฟังผม ภายในคุณมันรู้สึก เรียกร้อง ว่า หยุดฟังซะหน่อย เหมือนมันจะมีประโยชน์กับฉันละเหมือนจะมีประโยชน์กับฉันละ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรรู้ไหม คุณยังไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับผมนะถ้าคุณจูนคลื่นให้มันตรงสมมติผมอยู่ตรงนี้ นะ ไม่เอาคุณอยู่ข้างล่างหรอกคุณอยู่ข้างบนเดี๋ยวหาว่าว่ากัน เราคลื่นไม่ตรงกัน ผมพูดไปบางทีคุณก็เอ้ยเหมือนจะสื่อได้นะแต่ก็มันขาดอะมันไม่ติดต่อกัน นักเรียนที่เรียน15วันกับผมบางคนเป็นไง หลับ นะ การหลับสำคัญเนี่ย การหลับสำคัญที่สุด หลับข้ามวันง่วงมากเพราะโดนจูนให้คลื่นมาตรงกัน มันต้องปรับหรือจูนใหม่หมด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราจริงๆเนี่ยตัวเราอย่างแท้จริงเลยเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกว่าคืออะไร จนกว่าเราจะเริ่มเปลี่ยน จากการทำแบบเดิม เทคนิคของผม แรกๆเลย หลายๆคนเลย ทุกคนเลยดีกว่า ต้องเป็นเมื่อกี้ที่บอกว่าใครฟังเพลงซ้ำๆชอบทำอะไรซ้ำๆลองทำสิ่งใหม่ ผมนี่หักดิบเลยนะ ผมไม่ฟังเพลง ไม่ฟังเพลง โดยเฉพาะเพลงเศร้าๆหนังเศร้าๆไม่เอา อะไรที่เป็นเศร้าๆเพราะว่าชีวิตผมมันเศร้ามากคุณไม่ คือหลายๆคนเห็นเราเนี่ยโอ้โหหน้าตายิ้มแย้มตลอดออกไปทำงานแต่คุณไม่รู้หรอก เฮ้ยทำไมเรารู้สึกมันเหมือนจะสดใสแต่มันก็ไม่สดใส ผมเริ่มเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนคลื่นตัวเอง ไม่ฟังเพลงเศร้าไม่ดูหนังเศร้าไม่เสพเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องตัวเอง ผมชอบพูดเสมอนะ แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยน นะครับทุกอย่างเปลี่ยน ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ เขากำลังอยากสื่อสารกับคุณแม้กระทั่งคุณดูผมอยู่เนี้ยตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะบอกให้ดูแต่ถ้าคุณเริ่มใช้สมองเขาจะมานั่งคิดวิเคราะห์หรือตัวคุณจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรมันพูดอะไรวะมันจะบางคนจูนไม่ได้ก็ปัดทิ้ง บางคนเนี่ยใช้ความรู้สึกล้วนๆพอใช้ความรู้สึกล้วนๆจะเข้าใจ จะรู้สึกมีพลังจะรู้สึกสดชื่นจะรู้สึก มีกำลังใจ